เชฟเบบี อี พี สามมาแล้ว
บ้านพี่โบว์ กัญญารัตน์ครับผม
เหลือเวลาห้านาทีต้องห้านาที
อะไรห้าจานไรห้าจานไร
อันนี้เปลี่ยนลิ้นกูตลอดชาติเลย ผมมีคำถามครับเชฟทำไมจานก็เป็นแบบนี้ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ
จานบ้านผม
โอเคแค่นั้นแหละ นี่คือ chef's table ที่ควรที่จะมีในเมืองไทยนะ
อร่อยอ่ะ เฮ้ยมันอร่อยมากอ่ะ
อร่อยจริงๆรวมแล้วอร่อย
เบิ้ลได้ไหม
อู Fine dining เจอกัน
ไปทุกคนไปดูกันแต่ว่าตอนนี้พี่โบยังไม่อยู่แต่เราต้องเสิร์ฟภายในสี่โมงแล้วนี่เที่ยงแล้วที่รัก
ไปแล้วครับ
ไปทุกคนไปดูกันว่าวันนี้เชฟเบบีทำเมนูอะไร
ทุกคนอันนี้คือจะทำเครื่องแกงและ main course ไอ้แกงคั่วปูใบชะพูปูนิ่มเรามาทำเครื่องแกงกันก่อน
เหลือเวลาห้านาทีต้องห้านาที
อะไรห้าจานไรห้าจานไร ไปเอามาใหม่
เหลือเวลาห้านาทีต้องจัดจานแล้วนะคะเชฟ
ทำแดกเอง
อ้าว
พี่แป๊บนึงเขาทำงานกันอยู่
ใครมีหมอเกี่ยวกับเส้นผมตรงนี้ดีๆบอกหน่อยนะคะผมร่วงเป็นหย่อม
ใครมีหมอรักษาสุนัขในปากอะฮะรบกวนหน่อย
นี่เขาหาคนมารักษาผมให้ที่รักนะ พูดมันดีๆหน่อย
เออมึงก็พูดกูให้ดีๆหน่อย
ไปทุกคนหนูทำอะไรไม่ได้นอกจากเบบีสู้สู้เชฟเบบีสู้สู้
ไม่ต้องการ
เบบีสู้สู้ ไปค่ะทุกคนที่เชฟเบบีกำลังตั้งใจทำอย่างขันโขกขันแข็งหนูสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดพระรามสองมากิน แล้วก็ตอนนี้หนูหิวมาก หิวมากไม่ไหวแล้วขอเลยอะครั้งแรกกับการกินไส้กรอกอีสานในเซเว่นหนูกับเชฟของหวานคือลอยตัวแล้วอะตอนเนี้ยนี่เราก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
ปล่อยให้คนคูลๆเขาทำ
ช่วงพักเบรกของทุกคนนะคะนี่รถแบบเป็ดสะพานเหลือง เชฟเหนื่อย อันนี้คือชามที่สองแล้วนะเชฟอะนี่ทุกคนดูนี่หม้อดินเงี้ยโคตรทีเด็ด แล้วนี่ไส้แก้วจุกจุกไส้แก้วจุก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 แล้วหนูเวลาหนูสั่งหนูชอบสั่งอะไรรู้ปะบะหมี่เปาะแบบลวกแล้วก็เอามากินกับหม้อดินแบบนี้ทุกคนว้าว นะ อืม เดี๋ยวเท่านี้ไม่พอนะทีเด็ดร้านนี้คืออะไรรู้ป่ะ น้ำส้มน้ำส้มร้านเขาไม่เปรี้ยวงงป่ะ
ใช่ อืมเนี่ยอ่ะ
อืม อืม
กินเสร็จพักชั่วโมงนึงไม่ต้องเสิร์ฟแล้ววันนี้ง่วงแล้ว
ไปทุกคนเดี๋ยวไปรอดู
โทษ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 
อยากเห็นวิธีเสียงมันอยู่
ไอ้โบมึงทำผมเลยนะ กูไล่มึงออก
ที่รักโคตรเก่งเลยอ่ะสู้ๆเก่งมากที่รักเก่งมาก
โอ้ย มือกูร้อนกูต้องรำคาญมึงอีก
ทำได้ไงอ่ะที่รักเก่งอ่ะคุ้มมากกับที่เขาส่งที่เราไปเรียนตั้งหลายบาท
กูไปเรียนเอง
เขาสนับสนุน
หนุนตรงไหน
ฮะกำลังใจ
กองไว้ตรงนั้นอยู่
ตอนนี้เรากำลังจะไปหาเฮียบาสไปชวนเฮียบาสมากิน fine dining วันนี้แต่ว่าวันนี้อะไรรู้ปะบ้านพี่โบฝนตกอ่ะอุ้ย รถเฮียไม่อยู่แล้วเฮ้ยแจ้ก็ไม่อยู่แล้ว
อะไร ไป
เอาเอาเราเอาร่มมาเดินไปดูเฮียที่บ้านก่อนไปเราไปดูก่อนว่าเฮียอยู่หรือเปล่าคิดว่าเฮียอยู่ปะ
ไม่น่า
เฮ้ยแต่เขาไปไหนกันแล้ววะ เฮ้ยอยู่เฮ้ยเฮียถ่ายคลิปนี่ไงพอดีเลยเจิ้ง
อยู่ กำลังเดินมาชวนเลยเฮีย
เอางี้หนูแอบเฉลยเฮียก่อนเลยเฮียรู้ไหมว่าเทปนี้หมดไปทั้งสิ้นเกือบเท่าไหร่
เฮียตีว่าประมาณสี่คอร์สสี่พัน
เฮียรบกวนเติมถุงให้กวง
เฮียตีว่าประมาณสี่คอร์สสี่พัน
เฮ้ยอย่าบอกนะสี่หมื่นอะ
เกือบห้า
ไอ้ที่ทำคลิปอะไรวะห้าหมื่น
เกือบห้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมวันนี้หนูเอาเชฟขนมหวาน
เฮ้ย มามานี่ก่อน
ไม่รู้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ที่เราบอกเขาไว้ตอนสี่โมงเย็นเดี๋ยวเราไปกินมาให้ทายว่ากี่บาท
เกือบห้าหมื่นค่ะแม่บุ๊ก
เอาดี
จ่ายไปเกือบห้าหมื่น
จริงค่ะ
มีอะไรบ้าง
ออเดิร์ฟสี่อย่าง
ออเดอร์สี่อย่าง
ซุป
ซุป
main course แล้วก็ของหวานอะ
โอ้ช่องนี้ก็ทำอะไรก็ทำถึงนะคือเขาตั้งใจทำจริงนะช่องเนี้ย
ทำถึงมาก
ใช่ค่ะ
เชฟเบบีใช่ไหมถ้าเป็นช่องนี้ก็เป็นไอเป็นไอเจิ้
ใช่ค่ะ ไอกับเจิ้ง
ไอเจิ้งใช่
งไอกับเจิ้ง
ใช่ครับ
อันนี้เฮียฝากไปบอกเลยนะว่ากดติดตามเขาไว้นะเพราะเขาตั้งใจทำทุกคลิปนะอย่างคลิปเนี้ยเอาง่ายๆนะตั้งแต่เฮียเปิด YouTube มาเฮียไม่เคยลงทุนถึงห้าหมื่นเลยคลิปหนึ่งอะของหวาน
หนูมีเชฟของหวานมาต่างหาก
ก็เลยแพงเพราะว่าจ้างเชฟเขามา
เพราะว่าของหวานแพงมากพวกวัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
จริงมาก
จริงเหรอ่
ใช
ใบให้หน่อยได้ไหมว่าของหวานวันนี้เป็น
แม่บุ๊กชอบ
มีมะพร้าวครับ
อ๋อนี่เตรียมอาหารกันอยู่
เตรียมอยู่
ใช่
ไอ
ครับ
ค่ะ
โบอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ
อ้าวแล้วแล้วทำไงอ่ะ
ฮะ แล้วโบไปไหนคะ
พี่โบกลับมาสี่โมงค่ะ
อ๋อไปไหนโบ
อ๋อ
ใช่
ไปไหนโบไปไหนวันนี้
ต้องเริ่มสี่โมง
เหมือนทำงานนะคะ
อ๋อไปทำงานลูกค้าข้างนอกขอบคุณมากที่วันนี้มาทำ
ใช่ค่ะ
fine dining ให้บ้านเฮียกินทั้งหมดเกือบสิบคน
เราชวนเฮียเสร็จแล้วนะทุกคนตอนนี้อะเราจะสุ่มลองเดินไปดูที่บ้านแจ้แต่ว่ารถแจ้ไม่อยู่นะ
เหมือนจะไม่อยู่ปะ
แจ้ไม่อยู่เดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบอ่ะที่รัก เล่าหน่อยว่าที่รักแบบว่าไม่เป็นไม่ได้ทำงานประจำที่ของการเป็นเชฟต่อเพราะอะไร
เพราะว่าอยากมาเริ่มของตัวเอง
ที่จะหมายถึงทุกคนคือบางคนก็ต้องไปแบบว่าเก็บประสบการณ์เป็นเชฟในโรงแรมเป็นเชฟในร้านอาหารหลายๆปีใช่ไหมแต่สิ่งที่เจิ้งหมายถึงอะคือถ้าเจิ้งจะต้องหาประสบการณ์อะก็อยากหาประสบการณ์ด้วยตัวเอง
ใช่
ประสบการณ์ด้วยตัวเองในที่นี้ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งหรือว่าอะไรนะแต่ว่าก็มาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองถ้าผลสุดท้ายปลายทางอะพวกเราสองคนจะเปิดร้านอาหารอะก็อยากให้มันผิดถูกมาจากตัวของพวกเราเอง
อืม
เจิ้งอะตั้งใจทำรายการเชฟเบบีมากหนูแล้วต้นทุนมันก็เลยสูงแต่ว่าพวกหนูก็เลยรู้ว่าการลงทุนมันก็คุ้มค่าแหละเนาะ
คุ้ม
ไปทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าต่อไปเชฟเบบีต้องทำอะไรแจ้มาแล้วจะให้ไปชวนแจ้แล้วมีแขกวี
เขาต้องนั่งรอป่ะ
ไอ พี นะ
ใคร
เลวานดอฟสกี้
เฮ้ยได้ได้ได้ไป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 ช่วยแขกก่อน
หนูเห็นรถแจ้กลับมาแล้วหนูกำลังพาเชฟเบบีไปชวนแจ้
อุ้ยเขากินข้าวกันอยู่
สวัสดีครับ มาได้ไงครับเนี่ย
จะเรียนเชิญครับ Fine dining ครับ
ถามจริง
วันนี้เจิ้งเสิร์ฟ fine dining ค่ะแจ้
ตอนนี้เลย ป่ะ
Fine dining สู้อูนิได้ไหม
งั้นแจ้งกินนี่ดีกว่าครับ
<laughs> แจ้กินอูนิอยู่
กี่โมงครับเสิร์ฟกี่โมง
ขอสักห้าโมงครับตอนนี้กำลังเร่งผลิตอยู่ครับ
โอเค
ได้
ได้เดี๋ยวไปบ้านโบใช่ไหม
ได้ครับได้ได้ครับ
ห้าโมงห้าโมงเดี๋ยวไป ขอบคุณครับ
ค่ะ หมากับลุงน้อยมาแล้วทุกคนพี่โบกลับมาแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่พร้อมเสิร์ฟอยู่ดีอะตื่นเต้นทำไมวะมาสวัสดีค่ะ
ใช่ อุ้ยหนาว
มา fine dining ยังทำไม่เสร็จ
เหรอ
พี่โบมาแล้ว
สวัสดีค่ะเฮ้ยใครมาบ้างคะเนี่ยสวัสดีค่ะโอ้โหทีมพันใหญ่กว่าพี่โอ่งอีกกูถามจริง
ยัง <laughs> ยังไม่เสร็จเลยด้วย
คือเราว่าแบบโอ้โหช่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นน่ะคุณไอซ์
คุณเหลือเวลา
อุ้ยหิวมากเลยรู้ปะอะไรอ่ะ
จัดจานภายในห้านาที น้ำยาปูนะคะเป็น main course
ถามจริง
<laughs>
โอ้โหจะบ้าอันนี้คือเหมือนโบไปกิน fine dining แต่ว่าโบเหมือนเรียกเชฟมาทำที่บ้านจริงๆเลยใช่ปะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
คือพอมันเป็นบ้านโบแล้วโบรู้สึกว่ามันติดเล่นอะรู้สึกว่าแบบเออกินกินให้มันจบไปอย่างเงี้ยคือมันเป็นอาหารที่อร่อยเหมือนเขาเสิร์ฟกัน fine dining จริงๆใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่าเป็นบ้านสุดท้ายนะทำแบบเนี้ยมันยากมากไอ้เจ้าเตรียมที่บ้านสองวัน
จริงเหรอ
แล้วมาทำที่นี่ตั้งแต่เที่ยงตอนนี้ยังไม่เสร็จ
กี่เสิร์ฟ
สิบเสิร์ฟ
โอเคค่ะทุกคนโบรอติดตามชมเลยนะคะโบเพิ่งเลิกงานมาแล้ววันนี้คือชุดโบได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ที่รักตอนนี้เหลือกี่เมนู
จะจะเสร็จทั้งหมดแล้วมันไม่ถึงเมนูอะทุกอย่างมันก็ทยอยทยอยเสร็จแล้ว
อืม
บางอย่างก็เหลือแค่ทอดก่อนเสิร์ฟ
หอมมากเบบีเก่งมาก โอ้ยเบบี หอมมากป้าป้า ดูดิ โอ้นี่ มันโคตรหอมจริง ที่รักแม่งโคตรเก่งเลยเบบีแม่งโคตรเก่งเลย
อะไรอ่ะ
ไม่บอกครับรอเสิร์ฟ
เราไม่บอกจะรู้เรื่อง
เสิร์ฟ
อันนี้กุ้งขนมปังวะ
เฮ้ยถูก
อ๋อนี่ทอดเหรอ
ใช่
ใช่เอาเป็นปูเลยนะ
ปูนิ่มครับ
ปูนิ่มทำอะไรทอดกระเทียม
แกงชะพู
โอ้กินกับปูนิ่ม
แกงคั่วแบบชะพู
นี่คุณไม่เคยเห็นนะเมนูไหน
เนี่ยเดินทำให้
แข่งทักเมนูไว้ล่ะ
มาใจเย็นๆทำไมต้องแข่งกัน
ออกมาเห็นมาบ่อยเดี๋ยวรอกินนะ
ได้เลยครับมา
ได้เลยครับ
ไม่อร่อยต้องบอกว่าอร่อยนะมา
ไม่ได้เลยต้องพูดความจริง
เรารักษาน้ำใจกันหน่อย
ไม่ เนี่ยจะรอทานนะ
ได้ครับมานั่งพักได้เลยครับมา
โอเคครับ
หรือมาอยากช่วยเปล่า
ฮะไม่อะ โอ้นี่ไปงานอีเวนต์เหนื่อยมาก
มีลืม เดี๋ยวลงไปทอดอีกรอบหนึ่งนะ
อร่อยมาก
เดี๋ยวลงไปทอดอีกรอบหนึ่ง
จะเป็นกุ้งใช่ไหม
กุ้งครับกุ้งล้วน
อร่อยตะโกนอ่ะ
ตะโกนว่า
อร่อย
อ๋อ เดี๋ยวนึกว่าจะมีคำอื่น เดี๋ยวจะลงไปทอดทีนึงมันจะได้กรอบกว่านี้
อืม ทำไมอ่ะทอดอีกมันจะอร่อยเหรอ
จะกรอบกว่านี้นะ
โอ้ยปูเหี่ยวเลย
ปูนิ่มผมซื้อปูนิ่มมามันก็ต้องนิ่มดิมาถ้ามันแข็งก็ไม่ใช่ปูนิ่มแล้ว
เจอกันใหม่
ทุกคนคือ ผมกับบิวอ่ะต้องไปดูคอนเสิร์ตผมก็เลยมาขออนุญาตชิมก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้กินด้วยผมเมื่อกี้ไปสัญญากับน้องไว้แล้วว่ามากินอันนี้คือมังคุดใช่ไหม
มีอะไรให้ช่วยไหมเชฟ หมดแล้วครับพี่ เชฟเอ็มมาสวัสดีครับ
อืม อร่อยมากเลยอะขออีกคำได้ไหมให้บิวนะเดี๋ยวเอาไปให้บิวชิมอีกคำหนึ่งอร่อยมากเลยอะแล้วเขาปักไว้เป็นไอ้นั่นอะพุทราจีนอะ คอร์สแรก เราไม่น่าทันก็เลยน้องบอกว่ามีไอ้งั้นเอาให้ชิมอันนี้
คอร์สแรก
มังคุด
มังคุด
ระวังระวังเลยนะมาไม้มือนะ
อืมอร่อยเนาะมังคุดหอมเจียว
ใช่
อันนี้บอกก่อนเพราะข้างในเขายังไม่รู้ว่าเป็นน้ำปลาหวานปลาร้า
อร่อย
อร่อยกรอบ
แล้วจะเก็บอะไรไว้ให้แจ้อยากให้แจ้ชิม
เดี๋ยวมีขนมหวานเก็บไว้ให้แจ้ฮะ
เอามาเลย
อืม
ยังไม่เสร็จครับขนมหวาน
เก็บไปให้
ได้ครับแจ้ขอบคุณครับพี่นี่ขอบคุณครับ
ได้
คือเราจริงๆบ้านถ้าเกิดว่าแบบเป็น fine dining อะแล้วเราไปกินโดยที่ไม่เห็นว่าเขามาทำในบ้านเราอะเราจะรู้สึกว่าแบบอุ้ย fine dining แต่พอเขาทำในบ้านเรามันเหมือนเหมือนติดเล่นอะ
ใช่
เหมือนเล่นอะก็ถ้าเกิดใครจะไปกิน fine dining อะก็
ยอมจ่ายเถอะ
เออยอมให้เขาไปเถอะเพราะว่า
อันนี้เรื่องจริงเลย
คือเขาเอาอาหารมาแปรรูปหลายรอบอะเพื่อให้มันสวยแล้วให้มันมี
ใช่
story แล้วก็ให้มันอร่อย
นัดเสิร์ฟสี่โมงนี่จะหกโมงยังไม่เสร็จต่อให้แขกยังไม่มาก็ยังไม่เสร็จ
ไปตามเฮียครับ อุ้ยไม่ต้องตามเลย มาแล้ว
ผมขับรถมาหาคุณเลยครับเชฟ โอ้โหเหนื่อยไหม
ใช่นะฮะ
เหนื่อยไหม
โอ้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ที่หน้ามึนแล้วตอนเนี้ยโอ้ fine dining เจอกัน
มาแล้ว อุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เชฟสับไหลค่ะ
คุณเชื่อเดี๋ยว
มันไหลอย่างนี้ดูมานี่ดูนี่ดูมานี่มันไหลอย่างนี้เลยค่ะ
ลงไปอย่างนี้เลย
แบบนี้แล้วที่ท่านจ่ายเงินมากิน
เอาไหลนะ
โอ้ยไหลอ่ะจบเลยค่ะคุณพี่เอาแล้วเอาแล้ว
สวัสดีครับพี่
หมูสันสันหมูสัน ได้เวลาได้เวลาให้เชฟอธิบายหน่อย
คอนเซ็ปต์ก็คือผมเห็นเฮียบาเห็นพี่โบเห็นม้าเห็นพี่บุ๊คพี่สุธีกินของมาหลายที่หลายแบบ อันนี้เจิ้งก็เลยจะนำเสนอครับว่ารสชาติของอาหารไทยมีอะไรบ้างมังคุดคัดเป็นเปรี้ยวครับ จะมีน้ำปลาหวานปลาร้าครับ
เฮ้ย
ต่อไปครับจะเป็นขนมปังหน้ากุ้งครับ จะเป็นตัวแทนของของความเค็มครับ อันต่อไปครับจะเป็นลาบก้อยทูน่าครับ ใส่ลิ้นฟ้าครับ
ลิ้นฟ้า
ใส่ตัวแทนเป็นตัวแทนของความขมท้ายครับ เป็นเมลอนปลาแห้งครับ
โอ้โห
เป็นตัวแทนของความหวานครับ
โอเค
แล้วเราต้องกินอะไร
เราควรจะเริ่มอันไหนก่อนครับ
ไล่จากมังคุดคัดได้เลยครับ
เอาละ
ใช้มือเลยใช่ไหม
มือเลยครับ
เพราะว่าช้อนไม่ได้นำมาครับ
สามสองหนึ่งไป
มา
พี่บุ๊คโอ้ย อร่อยจริง
อุ้ยอร่อย
มังคุดใส่มัน
เป็นมังคุดที่ดึงรสชาติของมังคุดคั้นออกมาได้ดีมาก แล้วมันหอมกระเทียมเจียว มันไม่น่าเข้ากันได้แต่มันเข้ากันได้แล้วมันเข้ากันดีด้วยจริงไหมอามาลองอธิบายเป็นไงใช่ไหม
แล้วมังคุดมีความกรอบด้วยนะ
ใช่กรอบ
แข็ง
กรอบไม่หวาน
เอาคำต่อไป
ไม่กูรู้ด้านอาหารน่ะ
คือเขา create ได้ดีมาก เพราะว่ามันมันเข้ากันหอมปลาร้ามังคุดรวมแล้วอร่อย
อ่ะ
จบ
เอ้จบ เมนูที่หนึ่งผ่านครับ
ตัวแทนของความเค็ม
ตัวแทนของความเค็ม
อันนี้
อันนี้คือ
ขนมปังหน้ากุ้งงาโรยงาครับ
มา
อร่อยมาก
นี่พูดจริงๆจะไม่ได้มาชมกันเองมาอวยกันเองอะไรนะ
พี่พีชิม
กัดเข้าไปมันหอมมาก
คือมันเป็นกุ้งอะแล้วมันเข้ากันมันกรอบ
ไม่ได้หวานมาก
มีความนัว
นัวแล้วก็กรอบกรอบแน่นอน และกลิ่นกุ้งชัดมาก ตรงเนี้ยมันมันมันเหมือนท้องแซลมอนเลย
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนท้องแซลมอนเลยแม่ ดีมาก
ดิฉันรู้สึกว่าคำเนี้ยทำให้ดิฉันนึกถึงวัยเด็ก
ไม่รู้รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
อร่อยคือคือมันเป็นกุ้งแล้วก็ไปทอดแล้วกรอบรวมๆกันแล้วมีเสน่ห์
แต่ดูรวมรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
เอ้ย
แต่แม่เกือบหมดลมหายใจเมื่อกี้ลงออกซิเจนก่อน
ลมสุดท้ายคือ
รวมๆกันแล้วมีเสน่ห์
แล้วขอไปความขมเลยอยากกินมากอันนี้ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นทูน่า
ทูน่าครับ
อันนี้ทูน่าภาษาภาษาอังกฤษคืออะไร
ทูน่าครับ
โอเคกิน
โอ้โหตลกและอันนี้คือตัวแทนของความขม ขมเลยเหรอ
ขมขมจริงว่ะ
แต่มีความนัวผสม
อันนี้เปลี่ยนลิ้นเป็นอร่อยมาก
อันเนี้ยเอ้ย อันเนี้ยโบนึกถึง
เฮ้ยอร่อย
ไอโบไอสัตว์รู้ว่าตอนแรกอ่ะกูจะพูดความจริงจริงๆเลยนะ
ซอยจุ
การเข้าไปคำแรกการเกิดเราพูดว่าอันเนี้ยไม่ได้นะแต่เคี้ยวไปเคี้ยวไปเคี้ยวไปมันหวานออกมาเอง
อร่อย
กูไม่ได้เป็นอะไรเลยโบโอเคตั้งแต่แรกเลย
กินไหม
กูไม่โอเคตอนแรกคือมันเปลี่ยนลิ้นกูไปเลยอะ
ไม่แต่มันเหมือนซอยจุ
เฮ้ยอร่อยมากคำนี้อร่อยที่สุดในสามอันเลยอ่ะ
หมาแอบกินหวานไปแล้วค่ะ
โบดูนี่
เอ้า
ลิ้นกบ
อ๋อลิ้นกบเฮ้ยมันเป็นความขมที่อร่อยมากอ่ะและอันนี้คือตัวแทนแห่ง
ความหวาน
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 ล้างปากเลยอร่อย
ไปครับ
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
ปิดจบได้ดีมาก ปากเคลียร์เลย
เฮ้ยไม่ได้คิดมั่วๆนะเว้ย
มีอีก
เฮ้ย
บอกเลยนะ
ช้าเกินเชฟมาเลย
ถ้าเชฟเจิ้งเปิดร้านอาหารทุกคนต้องไปจองให้ทันนะอันนี้พูดจริงๆเฮ้ยเจิ้งทำจริงจังมากเจิ้ง
เขามีแบบเชฟ
จริงจังแล้วครับ
อันนี้ไม่
ผมอันนี้ผมมีคำถามครับ
นี่
ผมมีคำถามครับเชฟ
นี่
ทำไมจานก็เป็นแบบนี้ทำไมผมเป็นแบบนี้ครับ
จานครับผม
โอเคแค่นั้นแหละ
อันนี้คือต้มแซ่บเนื้อครับ
เฮ้ย
จริงจ๊ะ
แต่ของม้าเป็นอะไรคะ
เป็นต้มแซ่บกุ้งครับ
โอ้โห
คอนเซ็ปต์คืออะไรคะเชฟ
เป็นต้มแซ่บครับเป็นเอาเป็นเขาตั้งใจทำเป็นสาดน้ำใส
ขอโทษ
บิวนี่นะ
ตื่นรสชาติเหมือนเดิมแต่น้ำใส
อุ้ยน้ำอร่อยมาก
สีสวยมาก
เป็นต้มแซ่บจริงๆเลยว่ะแต่หน้าตาเปลี่ยนไป
รสชาติจัดจ้าน
เป็นซุปเนื้อที่โคตรสุดมันไม่ใช่ซุปเนื้อแบบซุปเปอร์ปกติแต่ในซุปอ่ะมันมีอะไรแฝงอยู่เยอะมากเลยใช่ไหมใส่ไปเยอะมากเลยใช่ไหมแล้วข้างล่างเนื้อมีเห็ด
ครับ
เป็นเห็ดไอ้นี่ด้วยนะ
ออเรนจิ
มันรสจัดมากอ่ะ
เขาทำปากร้อนดิ
เฮ้ยมันอร่อยมากอ่ะ
อันนี้อร่อยมากนะรู้ป่ะน้ำซุปเขาก็ดี
ใช่
มาก
สีซุปสวยมากมันก็บอก
ไม่มันเปรี้ยวแบบเปรี้ยวเลย
มันเปรี้ยวแบบมันไม่ได้เปรี้ยวแบบว่าเปรี้ยวแล้วแบบเปรี้ยวโดดอะไรขนาดนั้น
เชฟเบิ้ลได้ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวลองกิน main course ก่อนสุด
มีหลายอย่าง
เจอเจอเฮ้ย
เหนื่อยไหมคนดี
มีพี่เป็นแฟนว้ายว้ายเปรี้ยว
โอ้ไง
อุ้ยโย
อุ้ยหายแล้ว
ทำไมดูอ้วนขึ้นอ่ะ มานั่งเลยนี่เพิ่งเสิร์ฟสองเสิร์ฟเอง
เชิญเลยค่ะ
ไปกิน main course ก่อนเลยค่อยตามออเดิร์ฟมา
อันนี้ออเดอร์ย้อนหลัง
นี่มีย้อนหลัง
มาทางนี้
พี่หลงลองชิมดูอ่ะ
สงสารพี่
เป็นไงรสชาติ
อันแรกคืออะไร
อันแรกคือ
อ่ะฟังนะ คอนเซ็ปต์ของเขาเขารู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยกินอาหารเนี่ยหลายประเภทพี่โอ๋โบยังไม่ได้อธิบายอันแรกเลยอันที่สองเอาเข้าปากแล้วคือเขาก็เลยดีไซน์เป็นเปรี้ยวเค็มขมหวาน
อันนี้ขนมปังหน้ากุ้ง
ใช่
เราไม่เข้าคอร์สเลยเหรอ
คำที่สองเค็ม
คำที่สามตัวแทนของความขมเขาเอาลิ้นฟ้าเอาลิ้นฟ้ามาร่วมทำ
เป็นก้อยก้อยทูน่า
เออกับทูน่า
ก้อย
ใช่ทุกคนบอกว่ามันคือก้อยเขาใส่ดีวัวด้วย
เพราะว่าเจิ้งตั้งใจทำเป็นก้อยทูน่าหวานค่ะ
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
ปลาแห้งกับเมลอน
แต่ช่วงนี้ปลาแห้งหายากก็เลยเป็นหมูหยอง
ตื่นเลยป่ะ
เฮ้ย main course
เฮ้ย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  main course เฮ้ย
เย้
จานนี้ครับเป็นแกงคั่วปูใบชะพูครับผมไม่เสิร์ฟขนมจีนครับเป็นเสิร์ฟเป็นตัว sponge ครับ
Oh my god what
คืออะไรอ่ะ
sponge คืออะไร
มันเป็น
ฟองน้
เป็นแป้งครับ
แป้ง
ทำเองป่ะ
ทำเองครับ
ำเฮ้ยแป้งเขาทำเองนะเว้ย
ใช่ก็มี
ไอ้นี่ทำเองเจิ้งเอาจริงจังเลยเอาอะไรวะ
ชิมได้เลย
จริงจังอะไรขนาดนั้นวะกินยังไง
กินได้เลย
เฮ้ยกินเลยได้ปะ
ต้องกินคู่อะไรบ้าง
มีเคี้ยวป่ะ
ได้เลย
เอาทั้งหมดรวมกัน
มากิน
กินแล้วกินแล้วกินกุ้ง
อร่อยมาก
แต่ต้องกินตัวแป้งเยอะหน่อยนะเพราะว่าน้ำมันเข้มมากแป้งทำไงมันหวานอ่ะ
น้ำตาลครับ
ขอแป้งเพิ่มได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยอร่อยมาก
จะรู้ว่าเจิ้งเป็นคนที่เก่งมาก
คิดเองหมดเลยเหรออันเนี้ย
ใช่ครับ
อุ้ยกินขนมจีนอร่อยมาก
นี่คือ chef's table ที่ควรที่จะมีในเมืองไทย
อร่อยอ่ะ
จริง
ไม่อันนี้คือจบแล้วเหรอ
มีมีของหวานอีกอันเดียวนี่เชฟนี้เสิร์ฟเองคนเดียวไม่มี
แล้วบางคนมันเก็บไปใส่ไม่ได้
บอกไม่ออกมานี่มันไอโฟน
เฮ้ยมันต้องมีพิธีการก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงและตอนนี้เป็นของหวาน
มาแล้วครับ
นี่คือเชฟของหวานที่ไปเรียนกับอันดับหนึ่งของโลก
ที่อเมริกานะเขาไปเรียนที่อเมริกามานะ
มีอะไรบ้าง
ที่ไปอเมริกามาเหรอ
ใช่
ไปเรียนกับเชฟของหวานอันดับหนึ่งของโลก
เชฟมันต้องกินยังไงจ๊ะมันต้องกินทั้งคำหรืออะไรจ๊ะ
บอกทำไมว่าทำอะไรทำ
ไม่ดอกไม้นี่กินได้ไหม
กินได้
ได้หมดที่ใส่มาน่ะ
ข้างในแม่
จะเป็นบาบ้าลัมบาบ้าลัมก็คือเหมือนคัพเค้กแต่ว่ามันจะมียีสต์ด้วย บาบ้าลัมจะชุบ lime punch ก็คือเป็นเหมือน dip ตัวหนึ่งของ dough ตัวนี้
โดไปว่าอะไร
เฮ้ยเขาบอกมาตั้งนานแล้วทำไมไม่กินกัน
เรียกผมว่าอะไร
อร่อยอร่อย
ไปค่ะ
ข้างนอกก็คือ coconut cream
อร่อยมาก
รู้ป่ะ
มาเป็นเมนูนี้ เพราะว่าหนูอะไปเล่าให้เขาฟังว่าหนูไปกินเค้กที่งานวันเกิดเฮียบากับแม่บุ๊ก
ร้าน
ของสารุดา
สารุดา
แล้วเฮียรู้ไหมมันบังเอิญมาก
เหมือนมาก
ไม่หนูเข้าไปดูในอินสตาแกรมของสารุดา แล้วหนูก็เห็นเขาฟออยู่แล้วหนูก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยหนูเคยไปกินร้านหนึ่งที่เชียงใหม่ แล้วเขาอะค่ะไปเห็นคำป้ายคำว่า Finest Party แล้วเขาเพิ่งเรียนมาเขาว่ากูจะลองเข้าไปดูซิว่าร้านเนี้ย Finest จริงหรือเปล่าแบบว่าดีที่สุดจริงๆหรือเปล่า
อ่า
มันคือร้านสารุดาที่หนูไปกินที่เชียงใหม่
ใช่คือร้านเดียวกัน
ใช่ค่ะแล้วแล้วหนูก็เลยสั่งมาให้เขากินเลยวันนั้นเขาก็เลยทำเมนูนี้มา
อร่อยไหมสารุดา
คือสมแล้วที่เขามาเพื่อทำหนึ่งเมนูเนี่ยให้พวกเรากินเนี่ยมันว้าวจริงว่ะ
เฮียบารู้ไหมเขารู้จักพี่เอกพานุนะเพราะว่าเขาอยู่เดอะสกาตั้งแต่แรก
จริงไหมเนี่ย
ดูไอเอกมาดูนี่แล้วไม่ต้องพูดนะ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับเฮ้ยเขาจำได้เหรอ
ไหมเนี่ย
มาทำอาหารให้เฮียกินดูดิ
พี่จำได้ไหมคนนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับ
ชื่อผมครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่หลอดซันนี่
คือไปทำมันอยู่ที่นั่นนานไหม
ตั้งแต่
กังนำสไตล์พี่เบียร์
โอ้โห
ก่อน
อยู่นานแล้วเหรอ
รุ่นแรก
เขาเต้นเก่งด้วย
เอาแล้ว
เอาแล้วเดี๋ยวเขาเต้นให้ดู
เต้นออกมากันน้ำใจ
และตอนนี้หลังจากที่เรา fine dining เสร็จแล้ว
ครับ
เป็นเมนูพิเศษที่จะทำขายกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะชื่อเมนูว่าอะไรครับ
แกงไข่เป็ดครับ
เปิดครับ
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ดิฉันเตรียมขนมจีนแล้ว ในตอนนี้
วิดูไข่มันดูมันมาตูมเลยอ่ะมา
ลองขอเจอ
ขอตรงกลางเลยนะ
เจอกับพี่โอ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตักให้ดีกว่าพี่
โอ้ยมันทิ่มไข่เลย
น่าจะไม่รอดไอ้บ้าเริ่มทำนี้ขายเหรอ แกงคั่วไข่เป็ด มันจำเป็นไหมต้องกินกับขนมจีนอ่ะ
ไม่จำเป็นกินกับข้าวก็อร่อยค่ะแต่วันนี้แค่ไม่มี
โคตรอร่อยเลยเคยกินแล้ว จบปิดได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ครับคุณทำขายแม่ แม่กินยังแม่ทำแบบนี้ได้ไหม
จะทำทำไมเชฟมาที่บ้าน
อ่ะดูนี่ ไปอ่ะให้แม่ชิมก่อนให้แม่ชิมก่อน
อ่ะเดี๋ยวแม่ชิมนะ อันนี้คือปรมาจารย์ตักมอสด้านอาหารของภาคใต้
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
มันเข้มข้นจนแบบถึงเครื่องแกงจริงๆอ่ะ มันอร่อยที่ไข่เป็ดด้วย จริงๆ ไข่เป็ดมันจะมีเอกลักษณ์คือมันจะมันกว่าไข่ไก่
จริงว่ะ
แล้วทำเป็นไข่เป็ดเยิ้มด้วยนะ ยิ่งไข่เป็ดเยิ้มนะ
เวลาน้ำแกงมันเดือดใส่ไข่เป็ดลงไปปิดแก๊สเลยห้ามเปิดทิ้งไว้มันจะสุก
นี่มั่วไปเรื่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ย จริงไหมจริงไหมเชฟ
จริงครับ
โอ้โหเฮ้ย
เอาว่าถามถึงเมนูวันนี้ชอบเมนูไหนที่สุดจะได้ปิด
เอออ้วนถามเถอะ
ผมขอหายใจก่อน
โอเคเอาสรุปแล้ววันนี้นะต้องขอบคุณเชฟเจิ้งกับไอซ์และเชฟ เชฟบิน มาทำ fine dining ให้บ้านเรากินต้องบอกเลยว่าแต่ละเมนูแต่ละชิ้นน่ะคือมันผ่านกระบวนการกลั่นกรองมาอย่างดีแล้วที่มันจะมาเป็นวัตถุดิบในการกินในวันนี้
ไม่คำถามมาคือพี่หงมานี่เขาได้พูดหรือยังนะ
สรุปแล้ววันนี้คืออร่อยทุกเมนูบอกเลยว่าดีทุกเมนูดีจริงๆดีจนจนหยดสุดท้ายจนไอ้หม้อเนี่ยอร่อยจริงแล้วเฮียอิ่มมากบอกให้
เฮียชอบสุดเมนูไหนครับ
ครับ
ไอ้นี่ทูน่า ไอ้ของขมอ่ะ
ก้อย
ทำอาหารที่ขมให้มันกลายเป็นอร่อยได้ไงตอนแรกจะพูดแล้วนะบอกว่ากินเข้าไปปุ๊บทำอะไรกูวะเนี่ย จากกูอร่อยอร่อยเมนูอื่นอยู่มาให้กูขมแต่พอเคี้ยวไปแล้วมันหวาน
อร่อย
อร่อยเลยแล้วอยากกินต่อ อันนั้นอร่อย
มีอีกนะเดี๋ยวเขาออกมาให้ขอสิบขอสิบคำไม่เฮีย
เอาไว้ข้างในก่อนเอาไว้ข้างในก่อน แล้วขนมของเขาอ่ะเชฟมิ้นทำขนมอร่อยมากคือข้างในของขนมอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ พวงพวง
จะจบรายการแล้วขอให้เจ้าของรายการพูดหน่อย
พี่โบชอบเมนูไหนสุดครับ
ไอ้นี้ ไม่แต่ถ้าถามถึง fine dining นะ
ไม่ชอบเลย
โหพูดยากว่ะชอบน้ำยาปูก็ชอบแต่ว่าน้ำยาปูอ่ะมันต้องกินมันมันเข้มมากอ่ะต้องอาจจะต้องแบบกินกับแป้งแป้งเยอะหน่อยถ้าถามนะเนื้อก็อร่อยเพราะชอบซุปที่มันเปรี้ยวแต่มันเป็นเปรี้ยวที่สะใจไม่ใช่เปรี้ยวจีจนแบบไม่อยากกินอ่ะก็รวมๆเอาชอบซุปแล้วกัน
ชอบ ชอบสุดน้ำซุปครับต้มแซ่บ อันนั้นคืออร่อยอร่อยมากเพราะว่ารสชาติมันจัดจ้านขนาดที่น้ำมันใสๆอ่ะ
แล้วพี่โอ่งพี่ชอบเมนูไหน ส้มตำ
จริงจัง
ใช่ชอบซุป
ซุป ทุกคนชอบซุปหมดเลยนะ
ใช่
แต่เอาจริงนะเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะที่มันทำให้ complete ได้ขนาดนี้เอาต้องบอกตรงนะด้วยของหวานด้วยที่แบบมันปิดจบไม่ดีถ้าของหวานปิดจบไม่ดีที่ผ่านมาแย่เลยนะ
เฮ้ยถ้าเมนูของหวานอ่ะอร่อยสุดคือไอ้ลูกกลมๆอ่ะ
ก็มันมี
มันมีเพชร
โอเคครับทุกคนขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
เฮ้ยตายก่อน
เชฟ
ขอบคุณมากครับ
มือใหม่ปิดรายการไม่เป็น
ต้องขอบคุณเชฟด้วยวันนี้ขอบคุณมากมากที่มาทำ fine dining รสชาติอาหารที่หากินที่ไหนไม่ได้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณจริงๆและบ้านเราทุกคนชอบรสชาตินี้หมดอ่ะสรุปวันนี้ขอบคุณเชฟเจิ้งอีกรอบหนึ่งสามรอบแล้ว
พูดหน่อยขอพูดหน่อย
เชฟเจิ้งพูดหน่อยพูดหน่อย
ก็วันนี้ตั้งใจทำให้พี่ๆทุกคนครับ ไม่ทำ
ไปต่อไปต่อ
พนม ไอ้เหี้ยเขาให้พร พนมสิ
โอ้ยไม่กล้าพูดเลยเว้ย
อ่ะมามามาพนมมือหน่อยอ่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับ
ช่อง
ช่องไอซ์กับเจิ้งครับ bbmemory ครับ Bow kanyarat ครับสุธีอัพครับกะละมังหม้อโอ่งครับ
ช่องมือต้องช่องผมแมน
เฮ้ยนี่นี่
พูดสุดสั่นเลย
มาน้อยผมบิน
มาน้อยผมบินครับ
อยู่กับแม่ได้เลยนะเนี่ยคนเนี้ย
ก็ขอบคุณครับเป็ด
เย้ <laughs>